นี่ค่ะ กวักมรกตเขาบอกว่ามี19และ21ใบ มันจะมีอยู่1กิ่งค่ะทุกคน อันนี้เรารับน้องเข้ามาแต่ว่า ลองนับเล่นๆนะ ว่าแบบ อันนี้นับไปแล้ว แต่เนี่ย ปรากฏว่าเราเจออยู่1กิ่งอะที่เป็น19 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19โอ้โห ต้องหาโบแดงมาผูกแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าจะมีโชคลาภและโชคดีมาก เดี๋ยวลองดูนะคะทุกคน แต่แม่น้องทีจะไปเอาโบแดงมาผูกแล้วก็จุดธูปขอโชคลาภนะ เดี๋ยวมาอัปเดตดูกัน เผื่อรางวัลที่1จะเข้าบ้านเรา กวักมรกตนะแม่นะ โชคลาภจงเข้าบ้านนะ รวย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 นะ ตามความเชื่อนะคะทุกคน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ